เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คือผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องนึงที่ตอนนี้ก็กระแสกำลังดีนะเปิดตัววันแรกไปหกล้านนะครับผมได้ก็คือเป็นชุดภาพยนตร์ของผู้กำกับโฟร์คิงนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่ นะครับผม นะก็เป็นหนังของ พี่พุทธนั่นแหละนะครับผม ก็คือเรื่องเนี้ย มันเป็นหนังที่ตั้งแต่ดูตัวอย่างเลยเราผมผมรู้สึกว่ามันน่าดูมากเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นหนังที่โทนมัน dark นะมันมันมีความดิบเออแล้วที่น่าสนใจเลยคือเขาเรื่องเขาเล่าเรื่องในในคุกหรือว่าทัณยสถานว่าข้างในเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบเนี้ยโลกอยู่ในในรั้วอยู่ในคุกเออที่มันแบบไม่เห็นแทบจะไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นโลกข้างนอกเลยเนี่ยมัน มันน่ากลัวนะมันแบบโหมันมันเปลี่ยนชีวิตของคนคนนึงไปเยอะมากๆอะไรเงี้ยของคนที่เข้าไปอยู่ในนั้น ความฝันหรืออะไรมันมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยการวิถีชีวิต อะไรมันมันมันต่างไปเยอะอะไรเงี้ยมันสอนเราว่าแบบ การตัดสินใจอารมณ์ชั่ววูบแค่ครั้งเดียวหรือความผิดพลาดหรือความ อะไรเงี้ยมันทำให้ชีวิตเรามันแบบ มันไปอยู่ถึงจุดๆนั้นได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า เขา เขามีการใช้งานศิลปะงานอาร์ต มามาถ่ายเรื่องเนี้ยมีมันมันใช้งานอาร์ตในการถ่ายการเล่นสี ขาวดำหรือมุมมุมภาพที่สร้างประกบปรากฏเขาเรียกสร้างสร้างประสบการณ์ร่วมกับคนดูได้ดีมากๆมีลองเทคที่แบบโคตรจะเจ๋งนะพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปพูดกันว่าคืออะไรแต่ว่าคือภาพรวมวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่เป็นภาพยนตร์เรื่องนึงที่ คนไทยได้โชว์ของผมอยากให้เรื่องเนี้ยมันไปฉายต่างประเทศด้วยนะเหมือนกับธี่หยดหรือว่าหลานมาอะไรอย่างเงี้ย คือผมว่า ผมว่าทัณยสถานในไทยหรืออะไรมันมันไม่เหมือนกับเมืองนอกหรือต่างประเทศอยู่แล้วมันมันมีความเป็นแบบที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยแบบมันมีวัฒนธรรมหรืออะไรของการรับน้องหรืออะไรที่หนังเขานำเสนอออกมาเนี่ยผมอยากให้มันดูบูมบูมนะอยากแบบอย่างน้อยก็คือร้อยล้านเถอะอย่างเงี้ยสำหรับเรื่องเนี้ย จริงๆมันก็เฉพาะกลุ่มแหละเนาะบางคนมันไม่ได้แมสกับเหมือนหนังไทยเพราะว่าสี่ศูนย์สี่เนี่ยจะแมสกว่าเรื่องนี้นะ เรื่องนี้มันก็เฉพาะกลุ่มด้วยเฉพาะโฟกลุ่มแฟนคลับโฟคิงมาหรือว่าสาวๆที่เขาชอบอ่าหนุ่มๆจากโฟคิงมาเขาก็จะมาดูเรื่องนี้แต่ว่าผมเห็นจากคนรอบข้างที่ไปดูมาเขาบอกว่าสาวๆดูเรื่องนี้เยอะนะเออเพราะว่าเหมือนมาดูอ่าพี่พี่นัทดูพี่เป้อะไรอย่างเงี้ยมาดู ตัวละครที่เขาเหมือนแบบมีฐานแฟนจากโฟคิงมาอยู่แล้ว คือผมรู้สึกว่า ไอ้แค่คือเวลาเราดูหนังเนี่ย หนังเรื่องไหนที่มันจุดประกายเราให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะติดตามมันตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะมันคือดีมากเลยนะมันมันมันถังมาทำงานกับเราอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบคุณแม่งคือคิดกับมันนะเว้ยคือสำหรับผมเรื่องเนี้ย หนังยาวมันสองชั่วโมงได้ผมผมจำไม่ได้นะตรงนี้แต่รู้สึกว่า ตั้งแต่เปิดซีนมาเลยตอนที่ ผมจำซีนเปิดได้อยู่ก็คือเป็นเป็น เป็นตัวของตัวละครเผือกสุภาพสีเผือกเนี่ยเขาเขารับคมมีดอยู่ในในตรงที่อาบน้ำในสถานสถานใช่ไหมตรงนั้นปั๊บปั๊บแล้วก็จะเป็นฉากที่ตัวของอ่าสุสุภาพสีเผือกเนี่ยไอ้เผือกเนี่ย มันก็ไปนั่งโดนโดนให้ให้ปากคำกับตำรวจกับคดีที่ตัวเองก่ออยู่ใช่ไหม เออตรงนั้นไปแล้วก็จะเริ่มเล่าเลยตรงนั้นไอ้ช่วงองค์องค์องค์รวมตรงนั้นของซีนเปิดนะตรงนั้นคือผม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 รักมากๆมันเป็นการเหมือนแบบ intro อะว่าเออหนังมันจะเริ่ม จำจากตรงนี้ไปนะอะไรเงี้ย แต่ซีนที่แม่งแบบผมชอบที่สุดเลยตั้งแต่ตอนต้นที่มันเล่าให้เห็นอะเป็น long take ว่าตัวละครเผือกอะ เขาเรียนอยู่ที่เออสถาบันนึงแหละเป็นเหมือนเด็กช่างอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเขาก็ไปเรียนปกติอะไรเงี้ยตั้งเป็นตอนเช้าเขาอาบน้ำแต่งตัวอะไรเปิดประตูออกมาจากบ้านไปปุ๊บออกมาจากประตูบ้านเขาก็เห็นแบบผัวเมียทะเลาะกันเลยอย่างเงี้ยสภาพหมู่บ้านเขามันเป็นสลัม มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงมันก็ไม่รู้ผมไม่เรียกสลัมแบบนะแต่เป็นเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นอ่าหมู่บ้านที่มันจะใช้คำว่าไงมันโซจะใช้ว่าโสมมได้ไหมสกปรกเออแล้วก็เหมือนแบบเป็นแหล่งของคนค้ายาเด็กแบบเกเรอะไรตรงนั้นน่ะเยอะมากๆมีคนแบบมีคนเล่นยาติดยาอะไรกัน แล้วคือ ซอกบ้านซอกอะไรเงี้ยก็จะจะแบบมันมั่วแหล่งมั่วสุมแหล่งคนติดยาอะไรมีแต่แบบ น่ากลัวเออที่มันอยู่อะ ตั้งแต่เผือกออกจากประตูบ้านมาก็จะเจอแบบครอบครัวทะเลาะกันนู่นนั่นอะไรเลยนะมีเรื่องไม่ดีออกมาเลย แล้วเผือกก็เดินออกมาเรื่อยๆก็เจอแบบโอ้โห คนแบบ คนสูบยาเหมือนยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมองไอ้เผือกแบบเออกูจะเล่นมึงอะไรเงี้ยเผือกก็เดินออกมามันบ่งบอกให้เห็นว่าแบบ สภาพแวดล้อมที่เขาโตมาเขาอยู่มาแม่งมันแย่มากนะ แล้วมันส่งผลต่ออารมณ์ของเขาอะไรเงี้ยทั้งแม่เขาเนี่ยก็คือขาขายยา เออแล้วเขาก็รู้สึกว่าโหเขาเขารู้สึกอายมากที่แม่เขาขายแล้วเขาต้องเขาใช้เงินที่แม่เขาขายยามาหาหาเลี้ยงเขาอะเขารู้สึกอายมากเขาเลยไปต่อยมวยเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงตัวเอง เออมัน ไอซีน long take ตรงนั้นน่ะเอาจริงๆแล้วมันเป็นซีนที่แบบ เดินออกมาเฉยๆมันไม่รู้กี่นาทีนะแต่มันเดินออกมาไม่มีการพูดสักคำของตัวละครนะเดินออกมาตั้งแต่บ้านตัวเองจนมาถึงร้านค้าร้านนึงที่เขาจะไปก่อเหตุยิงยิงยิงคนน่ะ คือตรงนั้นคือ นี่แหละเป็นศิลปะที่แบบว่าโอ้โหเป็นการถ่ายทอดที่ผมชอบมากเลยเป็น long take แล้วตัวละครไม่ต้องพูดอะไรเลยแค่การแสดง แค่การแสดงแล้วก็แบบ ภาพกับเสียงณเหตุการณ์ณตรงนั้นน่ะแค่เดินออกมาเดินออกมาภาพเล่าเรื่องตรงนั้นเดินออกมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงซีนนี้เออเป็น long take ที่แบบผมชอบมากเลยเออตรงเนี้ยคือโคตรเท่โคตรเฟี้ยวมีชั้นเชิงในการนำเสนอมาก แล้วก็ตอนที่อ่ะเป็นซีนที่เราได้เห็นกันแล้วแหละว่าแบบเผือกเอาปืนยิง ไอ้คนที่มายั่วยุอารมณ์เขาเนาะคือคุมอารมณ์ไม่อยู่ตอนนั้นยิงไป หัวดับในหัว อายุอาวุธมีเยอะมากมีทั้งมีดทั้งปืนแล้วก็เข้ามาอยู่ในธัญสถานคือผมชอบตรงนี้ตรงนึงตรงที่ว่า เขาใช้เวลากับตรงนี้ไม่นานมากนะคือผมอะตอนแรกคิดว่าเออเดี๋ยวเผือกมันจะคุมอารมณ์ตรงนี้ได้ไม่ไม่ได้ทำอะไร มากอะไรเงี้ยเพราะว่าก้อยอะมาห้ามไว้ใช่ไหมในเรื่องแล้วก็ค่อยจะไปก่อเหตุอีกทีนึงเพราะว่ามันสะสมอารมณ์ไอ้ครั้งต่อไปนี่แหละกูจะก่อกูจะยิงมึง แต่เออเอาแต่กลับกลายเป็นว่าเออจบตั้งแต่ตรงนี้เลยเผือกยิงตั้งแต่ตรงนี้ก็คือไปเข้าคุกเข้าทัณยสถานเลยนะตั้งแต่ตรงนี้คือมันไม่ใช้เวลานานมากก็เข้าไปแล้วก็แบบให้เห็นเลยว่าแบบผู้คงผู้คุมอะไร โห โลกตรงเนี้ยคือแบบ เริ่มแล้ว เริ่มแบบต้องเจออะไรที่แบบโหดละเออ ผมเนี่ยชอบต้นเรื่อง พวกตรงนี้มากคือหนังมันมันทำให้เราอยากตามติดตลอดเวลาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะผมชอบตรงนี้มากอืม แล้วก็อ่าการการเล่าเรื่องคือมันมันเล่าสนุกเอาอย่างนี้แล้วกันมันเล่าสนุกแล้วมันก็ค่อนข้างราบราบรื่นทำเราติดตามได้ตลอดทั้งเรื่องว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ยมีจุด checkpoint ที่ผมรู้สึกว่าทำให้หนังมันยกระดับตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะมันแบบ ยกระดับอารมณ์มันทำให้จังหวะก็ดีมากเออในการเล่าในการแสดงที่แบบ เรื่องนี้โชว์ของกันเยอะมากนะนักแสดงนักแสดงชุดเนี้ย ทั้งพี่เป้ทั้งคุณเอมที่เล่นเป็น แอล จี บี ที คิว โอ้โหนี่ต้องตบมือให้จริงๆแล้วแม่งแบบ ลึกสัตว์เลยอ่ะตัวเนี้ยเออคือแบบอยากจะลุกตบมือขึ้นจริงๆนะกับกับหนังเรื่องนี้กับการแสดงเงี้ยคุณนัทอย่างเงี้ยที่เล่นเป็นเผือก โอ้โหฝรั่งคุณจ๋ายคือแบบคือผมเห็นด้วยกับ feedback นะที่เขาบอกกันว่าไอ้ scene ที่แบบจ๋ายกับเป้อะปะทะอารมณ์กันแต่ละครั้งเนี่ยแบบแม่งโอ้โหขนลุกสั่นเลยมันเป็นการปะทะอารมณ์กันที่แบบเหมือนเจ้าบ้านฝั่งเนี้ยกับเจ้าบ้านฝั่งเนี้ยมึงมาแบบประชันหน้าด่ากันแล้วแบบมึงเอาปะล่ะเนี่ยกูบอกมึงคำมึงครับอย่าล้ำเส้นกูเกินไปแล้วนะคือแม่งแบบโอ้ยเหี้ยอะดรีนาลีนหลั่งสัตว์พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยแบบโคตรชอบเลย คือสองคนนี้ปะทะอารมณ์กันทีไรเนี่ยแบบมันแบบเพราะเขา setting บ้านนั้นบ้านนี้มี character เออตรงนั้น แบบเป็นพี่เป้ได้ดีมีไอ้บ้านอ่าฝั่งธนก็จะเป็นแบบ ไอ้ฝรั่งกับพี่จ๋ายเงี้ยคือแบบเขาเซตบ้านอะไรมาดีมากแล้วมันทำให้เคมีมันเข้าแล้ว แล้วการแสดงอย่างเงี้ยของพี่เป้กับทางฝั่งของพี่จ๋ายเงี้ยมันคนละขั้วไงเออกูกูไม่ไม่ได้ทีทคน คนที่อยู่บ้านกูแบบแบบแบบที่มึงทีทอย่างเงี้ยเออบ้านมึงแม่งเหี้ยโหโหดมากเลยบ้านไอ้เป้อย่างเงี้ยคือแค่แบบว่าเห็นว่าสองสองนักโทษใหม่ที่เข้าไปเนี่ยก็โดนรับน้องเลยเนาะคืนแรกแบบเรียกไอ้อ่าเอมไอ้ฟุกมาเนี่ย มาอมมาเป่าปี่ให้กูถ้ามึงไม่ทำมึงเวียนเทียนเยตุส <laughs> กูเข้าไปนะคลิปนี้ไม่มีคำพูดที่แบบว่าโหแย่แบบอาจจะสิบแปดบวกนะเดี๋ยวจะเตือนก่อนว่ามีคำพูดสิบแปดบวกในต้นคลิปนะฮะเออ แบบมึงจะเอาไงอะไรเงี้ยก็ขืนใจอ่ะก็มีตัวเลือกให้อ่ะเออถ้ามึงทำกูดูแลมึงดีด้วยมึงได้กินมาม่าเย็นนี่นั่นอะไรก็ต้องทำเนาะสุดท้ายเขาไม่อยากโดนเวียนเทียนนะ เออแล้วก็สุดท้ายก็โดนอยู่ดีเพราะว่าแบบดื้อไงเออ ในในช่วงแบบหลังๆเรื่องเนาะแต่เผือกเนี่ยไม่ไม่ยอมทำเพราะว่ากูเชี่ยมาบังคับกูไอ้สัสก็เลยโดนยำตีนเลยในในในวันแรกเนี่ยเออ แล้วก็แบบไป checkpoint ตรงว่า ฝั่งของจ๋ายใช่ไหมแบบ เอารับรับไปไปเอาไอ้เนี่ยมาอยู่ด้วยมาเอาไอ้เผือกเนี่ยมามาอยู่ฝั่งธนด้วยซึ่งตามจริงเผือกก็ต้องได้อยู่ฝั่งธนนะเพราะว่าเขาเป็นอยู่บ้านฝั่งธนอยู่แล้วเขามาเข้าเนี่ยเขาต้องไปอยู่บ้านคุกฝั่งธนเออแต่ว่าผู้คุมมันแบบ อยากจะสั่งสอนหรืออยากอะไรก็แล้วแต่เราชอบที่พี่เป้แกเล่นด้วยนะได้เลยครับนายเดี๋ยวผมจะไล่ระดับให้แบบลื่นปื้นลื่นปื้นเลยครับนาย ไอ้เฮ้ยโคตรชอบเลยเออนั่นแหละนั่นแหละคือการแสดงเรื่องนี้อันพูดถึงคุณเอมนิดนึงไม่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคนนี้เพราะเขาแบบ การแสดงคือเขาเทพมาก คือแบบมันหลายฉากที่แบบมันเขาปล่อยของเงี้ยแบบ โอ้โห คือคุณเอมเขาคือมันมันยากตรงที่แบบเขาต้องเล่นเป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยแล้วเขาต้องเล่นเป็นคนถูกถูกกระทำมีซีนอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ มันต้องอื้อหือมันต้องมันเล่นยากมากสำหรับผมนะผมผมคิดเลยว่า โหเขาเขาต้องคีปหลายอย่างอะเอาง่ายๆแล้วมันต้องเล่นซีนอารมณ์แบบนั้นต้องเป็นผู้ถูกกระทำแล้วต้องแบบ คือต้องต้องคิดในหัวตัวเองโดนหนักมากนะอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหแล้วมันแบบ ถ่ายทอดออกมาแบบนั้นได้คือคือผมแทบจะลุกตบมือเลยกับการแสดงมันจะมีฉากที่แบบ ฉากตั้งโดนบังคับให้ อ่าเขาเรียกอะไรอะล้างเล็บออกไม่ทำได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วแบบเออหากโดนขืนใจ ไอ้เงี้ยร้องไห้แบบ เป็นโอ้โหโดนกระทำแบบหนักแล้วเขาถ่ายทอดออกมาแบบ น่าสงสารอะมันน่าสงสารมากๆเลยนะคนคนนึงที่ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยเออคือเผือกกับเอม ในเรื่องเนี่ยคุณฟุกกับเผือกอะไรกันนะชื่อในเรื่องเขาเข้ามาด้วยแบบจุดเขาเรียกอะไรนะกับเหตุผลที่ต่างกันในคุกเนี่ย คือเผือกเข้ามาเพราะยิงหัวคนตุยใช่ไหมส่วนฟุกเนี่ยไปรักผู้ชายคนนึงที่เหมือนแบบขายยาแล้ววันนึงแบบผู้ชายคนนั้น เหมือนเอาตัวรอดหนีแล้วแพ้รับบาปก็ ไปตกอยู่ที่ฟุกฟุกแทนที่เป็นคนรัก ใช่ไหมรักเขาแหละเออฟุกอ่ะแล้วก็ประเด็นว่าในห้องนั้นน่ะดันมียาแล้วตำรวจก็บุกมาถึงห้องพอดีก็เลยแบบเจอยาใช่ไหมแล้วเข้าคุกมาแล้วมาเจออะไรอย่างงี้คือแบบ โห น่าสงสารมากตัวละคร เอมนะครับคือคุณเอมเขาเขาเก่งมาตั้งแต่ไหนนะผมดูเรื่อง อ่าพี่วากใช่ไหมนาโนะนะอันนั้นเขาก็เล่นแบบจนเขาแบบจุดประกายเลยเขาแบบเป็นที่รู้จักแจ้งเกิดมาใช่ไหมแล้วก็แบบดอยบอยนี่ผมไม่ได้ดูนะแต่ก็น่าจะแบบ สุดอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็ ในเรื่อง One for the Road เออที่ปะทะอารมณ์กับคุณต่อธนภพอะไรเงี้ยก็จะแบบก็แบบค่อนข้างค่อนข้างเดือดอยู่ เออเขาแบบมีการแสดงที่ค่อนข้างเทพมาตั้งแต่นานอยู่แล้วเนาะมาเรื่องนี้นี่คือแบบโอ้โหพระเจ้ายอมยอมนะฮะสุดๆสุดๆคุณเอมนะฮะแล้วคุณเป้เนี่ยผมก็ชอบลองมาคือ คุณเป้เขาเล่นเป็นตัวละครที่แบบหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเล่นได้กวนตีนมากเป็นคนที่เหมือนแบบ คือคือใช่เลยอ่ะคือเรา มองจากภาพดาอินในโฟร์คิงหนึ่งแบบไม่ใช่แล้วไอ้ห่านั่นคือเป็นไอ้นี่จริงๆเราเห็นรอยสักเราเห็น สีหน้าเราเห็นแววตาเราเห็นน้ำเสียง ตั้งแต่แบบเข้ามาในซีนเลยที่แบบได้เลยครับนายเดี๋ยวผมจะไล่เดี๋ยวให้มันลื่นปื้นลื่นปื้นเลยครับนายเห็นตั้งแต่ตอนนั้นเรารู้เลยว่าโอ้ยเหี้ยนี่แสบจัดแน่ๆเออ แล้วแบบท่าเดินการนั่ง การมอง เออน้ำเสียงอะไรเงี้ยที่ถ่ายทอดออกไปแม่งโหคือแบบมึงตัวโจ๊กอะหัวโจกอะคือเป็นพ่อบ้านที่แบบ แม่งร้ายกาจร้ายจริงๆอะเออแล้วการกระทำด้วยนั่นอะไรคือแม่งคือเหี้ยคือแบบมึงเป็นคนแบบ นั่นแหละไอเบียร์ <laughs> แล้วแม่งเหลี่ยมด้วยนะตอนที่แบบเขาดวลหนึ่งหนึ่งกันเงี้ยมีแม่งเอาเอาถาดอะกับข้าวมามามาซ่อนไว้ในเสื้อด้วยนะเพื่อแบบไม่ให้แทงแทงไม่เข้าเป็นเกาะเออ <laughs> เออนั่นแหละคือผมชอบพี่เป้มากเขาแบบเล่นแบบได้ดีจัดๆเลยอะทำให้เราแบบรู้สึกว่า ผมกลัวมันนะเอาจริงๆคือผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าผมกลัวตัวละครพี่เป้เล่นมากเบียร์ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรเราอะ ไม่รู้ว่ามันจะเรียกให้คนในคุกมากระทืบเราเมื่อไหร่แล้วไม่รู้ว่ามันจะสั่งให้เราทำอะไร คือมองแบบเราจะรู้สึกว่าเราตามติดสองตัวละครเข้าไปในคุกด้วยอยู่แล้วเหมือนคุณนัทกับคุณคุณเอมเป็นคุณนัทกับคุณเอมเหมือนเขาพาเราเข้าไปใช่ไหมเราตามติดเข้าไปเราเราสงสารสองคนเราเราเรากลัวเราจะช่วยเขาเราไม่อยากให้เขาต้องโดนอะไรที่มันหนักไปกว่านี้แล้วแล้วพอแบบ ต้องอยู่ภายใต้บ้านเบียร์อย่างเงี้ยมันเลยอื้อหือสงสารแล้วแบบกลัวตัวเบียร์มากอย่างเงี้ยส่วนตัวละครที่เล่นโดยคุณคุณท็อปใช่ไหมคุณท็อป อันนี้ก็เล่นได้เล่นหน้าได้แบบ กวนตีนมากยกระดับจากไอตอนธี่หยดสองไปเลย นะที่เล่นเป็นไอ เขาอะไรอะลูกพ่อเลี้ยงอะหลานพ่อเลี้ยงอะอันนี้ก็คือแบบอื้อหือ การแสดงไม่ต้องพูดถึงเลยละกวนตีนเหมือนกันในเรื่อง ส่วนบ้านฝั่งธนก็มีมิติที่ต่างออกไปเนาะฝรั่งก็จะเป็นตัวฮาเลยแย่งเขากินอย่างเดียวเลยตัวเนี้ยจ่ายก็จะแบบเป็นคนที่เหมือนแบบ ก็อยู่มานานแล้วอ่ะกูก็จะได้ลดโทษด้วยนั่นแหละก็อยากช่วยจากไอ้นั่นจากบ้านของเตย มาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตเผือกเปลี่ยนไปเลยนะเออเปลี่ยนไปเลยเออ <laughs> แบบมีมีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้นจากตอนแรกที่ตึงๆอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็อย่างที่เห็นกันว่าอ่ะสรุปไปพูดถึงช่วงตอนจบเลยคือผมว่าค่อนชอบนะมันไม่ได้จบแบบว่าเออเผือกได้รับโทษออกมา มามีชีวิตใหม่ที่ดีอย่างเงี้ยถ้าตามแบบ หนังสูตรสำเร็จอ่ะสุดท้ายมันมันจะต้องแบบแบบนั้นถูกป่ะไม่ว่าจะยังไงคือต้องแสงสว่างจบแบบดีอันนี้แม่งจบแบบ คือให้เราได้รู้เลยว่าแบบตอนสุดท้าย กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับมึงในอนาคตเนี่ยตัวไอ้เผือกแม่งมึงเจอหนักกว่านี้แน่อะไรเงี้ยแต่คือมึงก็มีภูมิคุ้มกันแล้วแหละแต่มึงต้องย้ายไปอยู่ไอ้บ้านคุกหลังใหม่ที่แม่งแบบกูเห็นหน้าผู้คุมแล้วแม่งแบบโอ้โหมึง มึงต้องโดนยำตีนอีกแน่ๆหน้าผู้คุมแม่งโหดมากอ่ะหนวดช่วยมาเลยแล้วแบบ โอ้โหเป็นตอนจบที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะมันมันมันดำแล้วมันดำสนิทไปเลยอ่ะโอ้โห <laughs> นะ นั่นแหละ คือตลอดทั้งเรื่อง คืออย่างที่ว่าคือแบบผมสนุกมาก ซีนแอคชั่นก็ผมรู้สึกว่า คือผมไม่ค่อยชอบซีนแอคชั่นไอ้ช่วงที่แม่งแบบมายืนมาจันหน้ากัน แล้วแม่งวิ่งตีกัน แล้วเป็นเพลงของ เพลงของ Silly Fools อ่ะ คือผมรู้สึกว่าผม ผมไม่ชอบแบบนั้น อ่ะ ถ้ามันก็เป็นแค่ส่วนที่ผมไม่ชอบในซีนแอคชั่นตรงนั้นนะ ผมไม่ชอบให้มันเป็น feel แบบเหมือน โฟร์คิง สองอันน่ะ ที่มันเคยมีมาที่แบบมายืนมาจันหน้ากัน แล้วก็ อ่า ยำเอาเพลงมายำใส่ตีกันเนี่ย อืม แต่หลายคนก็ชอบนะ แต่ว่าเป็นเหมือนแบบจริตส่วนตัวแล้วกัน ความชอบส่วนตัวคือผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้มันเป็นแบบ ตีกันดิบๆไปเลยไม่ต้องมีเพลง แล้วไม่ต้องมายืนประจันหน้ากันแอคอาร์ตอ่ะนึกออกป่ะ แต่ผมเข้าใจนะมันต้องมีมันต้องอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้แบบว่าอะไร แต่ว่าคือให้ความชอบส่วนตัวผมอยากจะให้มันแบบ มีความ real มากกว่านี้ หรืออะไรเงี้ย คือชีวิตจริงอ่ะนักโทษผมไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันมันมันตีกันมันไม่มันไม่มายืนจ้องหน้ากันเรียงหน้ากระดาน แล้ว แล้วแบบพูดคำคมเท่ๆเลยอะไรกันหรอกนะสำหรับผมนะผมไม่รู้นะ เออ แต่ว่าอันนี้มันเป็นบริบทของหนังเนาะมันก็จะต้องมีซีนอย่างนี้บ้าง แบบมีมีแบบการบิวอะไรบ้างเนาะมันซึ่งมันก็เท่ดีนะเออแต่ว่า ภาพรวมคือผมค่อนข้างชอบมาก มันเอฟเฟกต์ผลกระทบหรืออะไรเงี้ยเออผมลืมชมคุณนัทเลยคุณนัทการแสดงคือ the best อยู่แล้วซีนเนี้ยมีซีนร้องไห้ตอนที่รู้ว่า อ่าความฝันของเขาดับไปแล้วเออความรักคนรักมาบอกกับเขาคุณก้อยเล่นอย่างเงี้ย ที่ผ่านตอนมาเยี่ยมอะไรเนาะอันนี้ก็แบบร้องไห้ ซีนอารมณ์ตรงนั้นคือผมผมชอบมากนะครับผม ไม่รู้จะชมอะไรเลยสำหรับวัยหนุ่มสองห้าสี่เป็นหนังไทยเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าผมดีใจที่ผมได้ไปดูแล้วผมไม่พลาดมัน นะครับดีจัดนะมันมันมีเอกลักษณ์มากๆมันมีการถ่ายทำที่แบบ มีความศิลปะ ในการถ่ายทำภาพยนตร์แบบ แทบจะทั้งเรื่องเลยภาพมันสวยมาก ไม่รู้เขาใช้กล้องอะไรถ่ายแต่ภาพสวยมันมีความคมของภาพที่แบบ มันเสพมันมันยิ่งเสพมันยิ่งแบบรู้สึกว่ามันฟินอะภาพแบบเนี้ยโอ้การถ่ายทำของเขาในเรื่องเนี้ย คือซีนมันในนั้นมันมันเป็นคุกมันเป็นแบบ อย่างนั้นด้วยนะแล้วแบบ มันก็ไม่ได้จะพูดอะไรอะนอกจากชมอะไรเงี้ย องค์ประกอบทุกในเรื่องทุกอย่างมันค่อนข้างค่อนข้างดี ดีมากๆในเรื่องการแสดงมันมันผนวกเข้ากันเป็นหนึ่งแล้วมันแบบ กล้าพูดเลยมันมันมัน มันยอดเยี่ยมอะใช่ไหม <laughs> คุณพิพุทธเนี่ยเขาแบบทำงานชิ้นนี้ออกมาได้แบบ ละเมียดละไม จังหวะแม่นคมกริบ เออเรื่องที่จะเล่านี่คือเราได้อะไรเยอะมากนะถ้าพูดถึงเรา ในโลกประจำวันชีวิตของเราอย่างเงี้ยถ้าคนที่ไม่ได้เออไม่ได้จะสนใจดูหนังคุกหรือไม่ได้ไปอ่านหนังสือหรืออาจจะไม่ได้ค่อยตามข่าวเนี่ยมาดูหนังเรื่องเนี้ย มันได้อะไรให้กลับเราไปเยอะมากได้เห็น เออเหมือนหนังมันสอนเราไปในตัวด้วยว่าเออถ้าเรื่องอารมณ์เงี้ยถ้าเราคุมไม่อยู่นี่อะไรแล้วแบบมันพลาดอะไรเงี้ยเข้าไปอยู่ในนั้น คือแบบ มัน มันชีวิตมันพลิกไปเลยนะอะไรเงี้ยมันมันก็เหมือนแบบ ในการตัดสินใจอ่ะสอนเราอ่ะว่าในโลกเนี้ยถ้าเราตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปเงี้ยให้คิดเยอะๆเออบางทีมันอาจจะแบบเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเราไปเลยนะอะไรเงี้ยคุมอารมณ์ให้เป็นหรืออะไรทำนองนั้นนะตั้งแต่ต้นเรื่อง เออก็ก็คือผมค่อนข้างชอบเรื่องนี้มากๆเลยมันมันได้หลายอย่างแล้วก็การถ่ายทำที่แบบโคตรดีแล้วก็ แล้วก็การนำเสนอเรื่องราวของพี่ๆที่อยู่ในเรือนจำในในคุกตรงนั้นว่าเออเราได้เห็นโลกของเขานะว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองมันเป็นแบบอย่างนั้นอย่างนี้เออแบบ หนังเรื่องนี้สิบแปดบวกนะมันก็จะมีซีนที่แบบทำถึงมากนะซีนที่ตัวละครโดนกระทำไม่เจออะไรบ้างอะไรเงี้ยเออก็เออชอบชอบถ้าเพื่อนคิดเห็นยังไงสำหรับวัยหนุ่มก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ อยากจะดู อ่าภาคต่อไหม <laughs> วัยหนุ่มสอง ที่ เล่าเรื่องคุณเผือกต่อในคุกไหมอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะว่าจะมีไหมแต่ว่า ชอบตัวละครไหนสุดหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับอันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่ผมอัดที่หนังเข้า คนก็น่าจะไปดูกันเรื่อยๆนะจากกระแสปากต่อปากผมว่า เออผมอยากว่าถ้าใครที่ยังไม่ดูแล้วรู้สึกว่ามันดิบมันน่ากลัวอะไรลองเปิดใจดูครับผมผมรู้สึกว่า มันดีมากๆเลยนะสำหรับผมมัน อืมเป็นหนังไทยเรื่องนึงที่น่าส่งให้แบบเข้าเส้นชัยไปในช่วงเดือนธันวาช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับ มีให้ได้ดูอย่างนี้ก็ดีมากๆอย่างเงี้ยอืม วันนี้สุดท้ายก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆครับผมที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้จนจบหรืออาจจะแค่ผ่านทางมานะครับสำหรับวันนี้ผมผิดพลาดประการใดอะไรยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ